สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอีกแล้วนะครับ ด้วยขนาด 33 คูณ 53 นะครับ ที่เป็นที่นิยมที่ใช้ในการที่จะเป็นเตะ 7 คนนะครับ ก็ถือว่าเป็นสนาม 7 คนที่พอเหมาะนะครับ พอเหมาะนะครับ แต่ถ้าจะให้ ความกว้างกว่านี้ก็จะน่าจะเป็น 60-40 นะครับ ก็สามารถที่จะ เขาเรียกว่า ขยายขนาดสนามได้นะครับ แต่ว่าถ้าเล็กที่สุดนะที่ทำมานะ 7 คนก็28คูณ45 นะครับ ก็ ยังพอเล่นได้นะ ไม่อึดอัดมากนะครับ แต่ถ้าเล็กกว่านั้นนะอึดอัดนะครับ แต่ว่าที่ท่านชมอยู่เนี่ยนะครับ เป็นขนาดสนาม 33คูณ53 นะครับ ช่วงนี้ก็ เป็นช่วงที่ต่อหญ้านะครับ หญ้าเนี่ยหน้ากว้างมันจะ 4 เมตรใช่ไหมพอเวลาต่อเนี่ยเราก็ต้องวาง จอยเทปนะครับ แล้วก็ทากาวแล้วก็แปะประสานกันนะครับ ก็อันนี้ก็จะช่วงนี้จะเป็นช่วง ต่อหญ้านะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะตัดเส้น ที่เหลือนะครับ หญ้าเราเนี่ยที่เราสั่ง make to order หมายความว่าสั่งตาม ขนาดที่ลูกค้าต้องการเนี่ย เราจะมีเส้นขาวทอมา 3 จุดนะครับ ถ้าดูจากในรูปนะครับ ไม่แน่ใจว่าชัดหรือเปล่านะครับ มันจะมีหัวกลางท้ายนะครับ ที่ทอเข้ามา 3 จุด เพื่อลดเรื่องของ รอยต่อนะครับ เพราะว่า ถ้าท่านที่มีสนามอยู่แล้วเนี่ยจะรู้ว่ารอยต่อเนี่ยนะครับ ใช้ไปนานๆเนี่ยมันมีโอกาสที่จะ หลุดล่อนได้ง่าย แต่เนี้ยนะครับ มันก็จะทำให้หลุดยาก เพราะว่ามันทอมาเลยนะครับ เราก็พยายามลดรอยต่อให้ได้มากที่สุดนะครับ ที่นี่ก็ อยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็สวยงามมากนะครับ เดี๋ยว ขั้นตอนต่อไป เดี๋ยวผมจะเอามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันต่อนะครับ นี่นะครับ นี่เริ่มสวยแล้ว เริ่มสวยแล้ว นะครับ มีคำถามสอบถามเข้ามาได้นะครับ ยินดีนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม สวัสดีครับ